สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
ผู้ชายมีกิ๊กดูไม่ยากหรอกนะครับ เพื่อนๆสามารถจับพิรุธได้หลายทางมากๆหนึ่งในนั้นก็คือพฤติกรรมการใช้โทรศัพท์ที่มันเปลี่ยนไปนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้ Nakashima Mark Channel จึงมีข้อส่อพิรุธผู้ชายมีกิ๊กจากการใช้โทรศัพท์มาฝากเพื่อนกันจะได้ไม่กลายเป็นแฟนสาวผู้ใส่ซื่อโดนสวมเขาโดยไม่รู้ตัวลองมาดูกันเลยดีกว่าว่าพฤติกรรมที่มีจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับนาย จับให้ได้ไล่ให้ทันห้าข้อส่อพิรุธผู้ชายมีกิ๊กจากการใช้โทรศัพท์นะครับ มาเริ่มกันที่ หนึ่ง พกโทรศัพท์ติดตัวไว้ตลอดเวลาติดโทรศัพท์หนักมากพกไปด้วยทุกที่ตอนนั่งส้วมตอนอาบน้ำหรือแม้กระทั่งตอนนอนยังแอบทับไว้ใต้หมอนเลยนะครับ สอง เขาเปลี่ยนรหัสผ่านโดยไม่บอกคุณเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราจะแอบค้นโทรศัพท์เขาก็ดันตั้งล็อกหน้าจอไว้อย่างแน่นหนาพอกด password เดิมก็เข้าไม่ได้ซะแล้วโอ้โหแบบเนี้ยเปลี่ยน password ตั้งแต่เมื่อไหร่กันแบบเนี้ยร้ายจริงๆนะครับ ชอบเดินหลบไปคุยโทรศัพท์เวลารับโทรศัพท์เขาจะคุยต่อหน้าก็ไม่ได้นะครับต้องเดินหลบมุมคุยบางทีเขาก็อาจจะแอบเราคุยโดยที่เราไม่รู้ตัวเช่นเวลาไปเดินห้างกันแล้วเข้าห้องน้ำนานผิดปกตินั่นแหละเดาไว้ก่อนเลยนะครับอาจจะใช่ สี่ เมื่อคุณโทรหาเขามักไม่รับหรือบอกว่าเดี๋ยวโทรกลับพฤติกรรมส่อแววอันตรายที่สุดคือการไม่รับโทรศัพท์เราบางทีก็ปิดเครื่องหนีหรือบางครั้งก็รับแล้วบอกว่ายุ่งอยู่เดี๋ยวโทรกลับพฤติกรรมเนี้ยถ้าทำบ่อยจนเกินไปเข้าข่ายหนีเที่ยวกับกิ๊กแน่นอนนะครับ ห้า แอบไปจ่ายบิลต่างๆคนเดียวเป็นประจำแอบไปจ่ายค่าบริการนู่นนี่นั่นไม่บอกเราทุกทีดูใบเสร็จก็ไม่ได้กะปกปิดไม่ให้เรารู้พฤติกรรมการใช้โทรศัพท์หรือว่าค่าใช้จ่ายของเขาเลยบางเดือนนะครับโทรเกินเป็นพันก็มีเราจะไปรู้ได้ยังไงอย่างเนี้ยต้องลองใจด้วยการขอไปจ่ายด้วยสักครั้งหนึ่งก็จะดีนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับเมื่อเพื่อนๆรู้วิธีจับผิดทั้งห้าข้อนี้แล้วก็ลองเอาไปสังเกตพฤติกรรมของคนข้างกายของคุณดูนะครับถ้ามีอาการดังกล่าวมันเริ่มไม่น่าไว้ใจแล้วส่วนเพื่อนมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือมีความคิดเห็นประการใดอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊ง บิวตี้ ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ